บรรยากาศกำลังคึกคืนตอนนี้กำลังรุนว่าเจ้าสาวเขาสีไข่ประตูให้บอตอนนี้แม่ทวยลูกไข่มาแล้วแม่โตแก้วช่วยเปิดประตูให้แน่เอาคนละสีอ่ะเด็กอดิ

ตอนนี้เรากำลังแห่เคยอันนี้ก็เป็นเพื่อนจ้า่าเนาะตอนนี้จเจ้าเ่าเรากำลังแเป็น,นเพื่นหน้าซีดได้หนึ่งคอยไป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 เอาห้องเพียงห้องเพียงด้ห้องเพียงด้ว คอยคอยค่อยค่อยค่อยคอยเร็วเลยแม่เท่าไหร่สิล่ะนี่บรรยากาศแบบกำลังคึกคื้นเนาะพี่น้องเนาะงานดอกยู่บ้านเรามันจะบุกขึนอยู่ในในเมืองในเมืองใหญ่เราจัดอยู่ในบ้านนอกกต่สิบกว่าบานนี้แหละแม่เท่า แม่เท่าแก้วส่วยเปิดประตูให้เนี่ยเอาตอกฮ่าฮ่าฮ่อฮ่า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 ฮตาฮ่าฮ่อ่าฮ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 ่าุ่าฮ่อ่าฮ้าฮ่าฮ่า่าฮาฮ่าฮัาฮ่า่าฮ่่าา่าฮาาาเนาะอันนี้า เอาเพียงเอาเพียงมาดึงแม่เธยลูกเคยมาแล้วแม่เธอแก้วช่วยเปิดประตูให <without them. S 2> ้ทางเจ้าสาวกันอ้าวจังได้ห้าโอ้ ทางเจ้าสาวกับบุญยักตออรับแล้วบันดีจะได้อุ่มใยเคียวพื้นิุ่เมียนกันนะบ่เมียนกวอ้าว่ไหนบันีเจ้าเป่าสิได้เข้าเงินเจ้าสาว่เนาะสิได้เข้าไ่ได้เข้าเบิ่งวัชิพีประตูเงินประตูคำบอประตูเงี่ยงกับเบิ้งเด้ออ้าวอ้าวูเจ้าสาวกันแล้ ลูกขึ้มาแล้วแม่เห่าแก้วห้องพี่ไม้ห้องพี่ไมเล็นย้อนห้องกะจังไดเดี๋ยวนี้เขาบอกให้ประตูให้เอาจังไดโอ้ยเดี๋ยวคอยไทยอ้อป้าอัดประตูแล้วมาดีมาแล แม่เท้าแก้วช่วยเปิดประตูให้เด็ห้องเพียงอ้เพราะบรรยากาศกำลังคึกคืนตอนนี้กำลังรุ่นว่าเจ้าสาวเขาสีไข่ประตูให้บอตอนนี้โอ้ยตินเท่ากันเท่าโอ้ยตินเล่นเท่ากันติ้นเท่าอ้าวบาทนี่ มันกาเหตุจางไดนเนาะไปไปเดี๋ยวเราไปลีเบ้งก่อนอ้าวเจ้าสาวนี่ลีนี่เนาะอัดประตูบอกใครไอ้เหาเส้ยโอ้าหอ้าวอยู่ใส่ประตูเงินประตูคำนานโอ้ยเนาะ หูแล้วหูแล้วเขาบอกบอกให้เงินยังเจ้าสาวเขายังขาดแต่งหน้าให้แม่เจ้าสาวอยู่ไม่คนมันไปแต่งกันได้ตอนนี้กําลังรุ่นว่าสิได้เข้าบอกเขาว่าเขากําลังจัดประตูเงินประตูข้าแมวอ๋อนี่เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวหลายคนณนี่นี่เหารีบเบิังทางนี้กะไรไหมโอ้นี่ทางในเขากินข้าวอยู่ดิ อยู่ใคือบอกใครประตูเหเนี hmm. 是是 like yeah, um, ่ยนข้าลโอ้ยลูกเคยทาเมื่อยด้ทาต้นเลยอยู่นอกห่ะไหนไหนไหนแม่เท่านี่บอกใครประตูให้ลูกเคยบอส้ยบ้งบ้งลูกเคยไรประตูแล้ว เอ oh, oh. ้อาลุงตายไงคนไปซองมึงเอาไปดิเห็นบ่เข้าเนียััอนุญาตน้องเมนเอ็ดเมียนเอ็ดอีเคยคุญงอ้าวแล้วเป็นจะไหน โอเคโอเคโอเคเจ้าอะไรจังไหนเจ้าไรจังไหนเมทาวเอ้ยใครประตูจะเศร้ามาได้เห็นจังได้บ้างดิอดละความมูสิกจะเบาตอนนี้เป็นยังไงความมูสิกจะเบาให้ซื้อปะ ซื้อบอซื้อบบรรยากาศเพื่อ่าเิตขาต้องให้เขาปนเงินเพรเขาจึง,ขไ,งขไขประตูให้นะ เอานะตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่กำลังเคลียร์กันอยู่อาซีเอฟอะไรซีไครประตูในแล้วเนาะทางนั้นกันว่ากำลังจัดเตรียมว่าสีเอวอนยังไปตอนฮับเจ้าเจ้าบาเานะเนาะเจ้าเบากันย,นะยืนท่านี่บังดลจะไม่เจ้าเบาน้อยใจกลับไปขึ้นเนาะ <laughs> ไอมีหัวหน้าตำรวจหัวหน้าตำรวจเป็นยังไงหัวหน้าตำรวจบรรยากาศฮอลลลายมันนี่ไปบอกเขาใครประตูแม่ตัวเองเป็นตำรวจมาได้มึงเอามึงเกลียวเกี่ยวยังกูมึงเป็นตำรวจเนาะมึงไปสั่งก่อนนะกุมกุมพลอ้าวเดี๋ยวนี้เขาว่าให้ หอมเพงก่อนหอเพงมามามมามขึ้นเรแม่ลูกเคมาแล้วแม่โตแก้วช่วยเปิดประตูให้แน่รถูเลานเอาเงินยังบ่พอที่อกเงินยังบ่พอ โอ้ปังๆปังๆเลยปังๆๆไปๆนองราเจงเคยกัลเอ้อคนไม่โอ้คนไม่อ่ะ oh, <splanelim>

ตอนนี้กำลังถ่ายเจ้าสาวอยู่เตรียมจัดเตรียมดอกบอกดอกไม้เนาะนี่ยๆเจ้าสาวมาแล้วเจ้าสาวมาแล้วทุกคนเอ้ยอ่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเนาะนี่เดี๋ยวเราสิขอถ่ายรูปให้เขาก่อน บรรยากาศทางด้านนอกก็กำลังวุ่นวุ่่นวายเนาะท้าเมทาเนาะเออเอเมทาวแกจะเอาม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 าออกมาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวสีไทยหุ้มให้มันงามนี่มาแล้วมาแล้ว เออทำเ่าทำแกเนอตอนนเริ่มขุ้มมาคโอเมอร์ลุาทังปมื้อันก็เป็นมือสั้นบันดีมือซีบันซ้อมวกบันงามมือทํามือค้ดมือทั่มือมีเออทังลุงทำเข่าลุง่าไได้ซ้ำไสร้งเป็นกเปนเมียกันนักเตมือหน้าเออมาซุมมาคาราโอเมเข้าแกลุงตา เออขอาตุเมรเอาใจลุงตาจุกอาอุศิกรรมลงเตาเออวันทีาทิ่พิพัณฑ์บันดทางกายวาจาเจ้าก็ดีเออเขาดูกระร้นนี้เขาไมีที้ส่งในล้านเขาเอออันน่ะเขาเมอุศิกรรมใ้แก่ลุกร้านได้ร้อนเด็กทำอะไรกินอะร

ังนี่ตลยมันเป็นเคบเนต้นเกมลยแตวเมีนีัวดีกจปัดแหมุหันลังใส่กันเลยพี่น้องสู้แขนเนาะสู้คนัดแขนยบว เดี๋ยวเฮาสิได้คอตัวถ่ายรูปให้เขาเนาะตอนเขาเจ้ามัดแขนกันเนาะเดี๋ยวเฮาสิถ่ายรูปงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งว่าหลังจากนแล้วแล้วก็จะไปต่อกันอยู่ในงานไปตอนนี้เฮาก็มัดแขนแล้วเราแบบซีเล็ขึ้นไปจัดการตัวเองเนาะไปแต่งตัวรอรอเพื่อจะไปเต้นเนาะบาด้เนาะนี่หลังจากนั้นมีเพื่อนที่เขาเข้าไปมัดเนาะของอาม่าอาม่าอาม่า ที่เขามัดก่อนแล้วเขากระจายอยู่ทั้งหอ้มัดแล้ววะแค่นะมัดแล้ววะมัดแล้วผัดแล้วแต่เมื่อวานนี้โอ้มื่อวานนี้มัดแล้ววะแค่นะเมื่อวันนี้นี่หลายคนเราเท่าแกเราถ่ายอยู่นอกแต่ว่าทำโมเป็นยังไปเทากันเมื่อจัดการตัวเองก่อนจากนัอยถึงกับมาเขาไปในงานตัวจริง เอาเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็มาแปลงล่างเรียบรอย้อยเมื่อกี้ยังสภาพติดขี้ฝุ่นเนาะมาเปลี่ยนใส่ชุดกระมุกนี่เจ้าบา่าวอุยอ้ยเนาะโบเบียนเจ้าบ่าวเนาะเจ้าเมาเนี่ยอันนี้ก็บไอ้เบามาแต่เปียงผู้ไหนเบาหลังชุดค ja ู่ใจเนาะเสียดายมื่อนี้บบได้าาเอาเสืออส้อกระสอบปูนมาเอาแต่ท่งมาเนาะมีแต่ส่งเนาะอยู่บนรถ ไปเดียวเ้าไปบึงในงานอีกว่ามันเป็นอะไร กำกลังแห่กันเข้ามาเนาะโอ้สบายดีสวัสดีสวัสดี อะไรใส่บัตรน่ะสองแสนกำลังใส่สองร้อยเลยป่อันนี้หนึ่งกซีันก็เซียนสองกอนซียนสองก็คุณเกตอันนั้นี่ฮื่อ้าน้องฝากับน้องเกตเนาะมีแต่าคนทำงานว้ยแค่กำลังเข้ามา เราตอนนี้ของความสวยเรืออบห้อมสังฆวะเขาจะเพื่อให้เขาเจ้าเป็นคนที่ดีของพ่อแม่ของสังคมทุกโอกาสจไดและบ้านเมืองบรรดาทฐานทีขลุ่มนับถือและถังแพงทั้งหลายการจัดงานคือสมบรณ์ไหมในมื่อนี้หากมีอะไรผิดพลาดอาหาร มือกล้องเนี่เป็นจังไหนมือกล้องเม่ื่อยหรอกอันนี้พี่ทำงานเดียวันแขบ่เมนื่อยบ่เมื่อยเจ้า เบยังขมามอที่จะเบากันเลอ่เอาไหมเอามสามสองหนึ่ง้าบังกดังแแต่นคยฮักลายสักฮักเมียลายเจ้าสาวเพิ่อก็ไปยอมแพ้ดอกไปก็ฮักจลายบ่แพ้กนดอกพาสันเด็กเขายอมเสียตัวผู้เดียวมันก็เ้ี่ยหอคืนาสันเอาขอเสียเป็นกให้เจ้าสาวเด้อเสียงเสียงเสียให้ทึเลขเป็นลาล่าเด้อริทรงเสียงกันเลย อ่ะแสดดับสามหอนี่ยหอเดี๋ดวเดี๋ยวจะสาวด้อัะนืออปเวนมาพิธยักค้าใก้ๆก่อนคือหู้ซึ้งมาใกแขกกันเออจกสั่ตัวอาสามสองสองคืนสามอมอ่นคุณเี้ยงเสียงอะไรอ่ะดิเกื่อนฮอดทย So yeah. you